อุ๊ย <laughs> รีบลอกออกเบิด ก็ว่าอยู่ คือบ่ได้ทิปหน้าเวทีว่าบ่ได้รีบรีบบ่อยู่ปาก เอาถือเอา
วางซั่น ถือเอาในซ่องเจ้าของ
เอาก็ถือให้แหน่
กล้าเสียแขนอยู่นี่
คือหยือแท้
เยอะ
<laughs> คือหยือคักหยือแน่แท้
เยอะแฮง
ว่ามีผู้เบิ่งหรือว่าเน็ตช้า เพราะว่าเน็ตช้า ต้องรอ เอาบ่มีผู้เบิ่งอีหลีบ่แม่นเน็ตช้าดอกคันนี้โดนปานนี้บ่บ่มีผู้เบิ่ง
เพิ่นนอนหลับบ่ เพิ่นหัวตานอนคือเฮานี่แหละ
เอาเป็นศูนย์แล้วติ เอาบ่มีอีหลี
เขียวเสวย
สวัสดีค่ะ ทักทายพี่น้องตอนเช้านะคะ
ฮัลโหลบ่ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะกำลังกำลังทยอย
เสร็จแล้ว เอามันห้าสิบวิก็ถูกแล้วหนู
เออติ
ให้เวลาให้เวลามันแจ้งเตือนในยูทูบ
เอาจักแล้วเนาะ โอ้ยสิบเอ็ดคนแล้ว อุ๊ยหน้ามาหยือแท้อย่ามาใกล้กล้องปานนั้น
ตั้งกระจก
<laughs> ค่ะ เต้ยลาเสร็จแล้วนะคะ เก็บของกันนะคะ สวัสดีครับ
สวัสดีพี่สุรศักดิ์ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ คนหลายบ่มื้อคืนคนหลายค่ะ
สวัสดีค่ะหลายค่ะ
วิกแตกล้นสนามเลย
หลายแฮง
สวัสดีค่ะสองสาวสายซิ่งว่าซั่นแม่น้องกัปตันสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สิให้เบิ่งนี่พี่น้อง นี่
โอ้ยยายเบิ่งสภาพนี่
ไหนแม่น้องกัปตัน
อะไรนี่ใครนี่
อะไรอ่ะ
ทำอะไรนี่
ก็ถามไปแล้วคนนั้นตอบตรงๆเนาะ
แอดมินแอดเมิน
เขาแบบที่ทำน่ะ
ของ ของกระโปรงถิ่มไว้หันก่อนจั่งจมเอา ไปย่าง
เขาจ้างบอกมัน
บอกฮักเมื่อยามไอ้เมา
ไปที่ละ
จะให้น้องสาวเชื่ออ้ายอย่างไร
ใครน่ะสุดยอดพี่ยังน่ะ
สุดยอดพี่พิเช
พี่เช่พี่พิเชษสวัสดีค่ะ
ษฐ์ สวัสดีค่ะ เมียบ่ใหญ่ เมียอยู่บ่
บ่เมื่อยค่ะ
เออ เลิศ เจ้าตอบได้เลิศมาก
เลิศมวยเต้นต่อไปเลยค่ะ
วิ่งยาวฮอดพู้นล่ะวันที่สามสิบจั่งพัก
มื้อนี้เราไปเล่นอยู่ไส
มื้อนี้บอก
มื้อ มื้อนี้ไปเล่นอยู่
เออ
มื้อนี้เรียนอยู่
สกลค่ะ
อยู่สกลอำเภอหยัง
บ่จ๊ะ
อำเภออะไรคะ
ดาวหรือเปล่า
โอ๊ย อากาศอำนวยซุมปึก แม่นกูศูนย์แล้วติ
สวัสดีหนึ่งแสนคนดูค่ะ
เออ อีหลี หนึ่งแสน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อันนี้เจอชื่อใหม่แล้วน้องหยือ
<coughs> เมื่อยบ่แม่กบ เจ้าเป็นหยังมาหอบหอบคักหอบแน่แท้
เป็นโรคหอบ
เป็นโรคหอบบ่
ตอนมาตอนมานี่มีกองข่าวกองเดียว
เออ
บัดเมียได้หอดบักโม่ได้หอดซาลาเปา
<laughs>
ได้อย่างแน่บุเอาเมียกับบ่เบิดว่าจะแบ่งหมูกินก็เสียดาย
เอา
เออ
คือว่าจั่งซั้นเจ้าบ่คิด เจ้าบ่คิดว่าข้อยสิอยากซาลาเปาแหน่ติ
เบิ่งเบิ่ง ซุ่มซุ่มซุ่มสายซุ่มสายซุ่ม
ว่าจะเอาแบ่งให้กินก็เสียดายก็เลยเอาเมียไปเนาอยู่บ้านซะสนอก
สายซูมไปเนี่ย โอ๊ย มาศูนย์แท้ แทนที่สิให้เรากิน
แม่ฟ้าไปล้างหน้าก็แม่มาทันรถบัส
ไปไปแม่ไปไป สวัสดีค่ะสองสาวน้องบิวตี้น้องมีจวดคักน้องลาวาสันพี่ศศิธรนี่นี่ภาษาญี่ปุ่นนี่ สวัสดีตอนเช้า ลูกสาวมีลูกวิวเมื่อยบอสู้ๆเด้อวาสัน
สวัสดีแม่แม่รักค่ะ สวัสดีนะคะ
สวัสดีค่ะ ปวดขาค่ะ มันยืนโดน
แตกเนาะ
บอบ่แตกแตกอันเล่นอันกรอบมันซื่อๆดีนะบ่เป็นของแท้เขาใส่กรอบให้อยู่บัดนั้นโอ้ยให้แท้เอ้ย
กรอบให้ยืนบ่เออใช่
นางเต็ง เอาใส่ถุงเอาใส่ถุงดากบัดนี้นางเต็งก็เลยแตก
แต่อยากหัวซื้อได้สามหมื่นเนาะ
ซื้อมานี่บ่ทันพอเดือน เปลี่ยนฟิล์มสามเที่ยแล้ว
ว่าต้องหากระถือน้ำไม่อยู่บิวตี้งวดนี้ได้เลขแล้ว
ได้เลขแล้วแม่นบ่
แบบเดิมพ่อ
ซื้อนำฉันอีกเด้อคันซื้อนำฉันยังสิถูกอีก
ไอ้ตัวอะไรอีก
โอ้เขาเก็บของหนีเบิดแล้วจะสิไปไสอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยพระเอกเต้แล้วเก็บของอยู่พี่น้อง เอาเอาเก็บซะก่อนเก็บซะก่อนอ้ายพอได้ป่นเนาะมื้อคืน <laughs> คนหลายบ่ครับหลายค่ะ เอานางเอกแม่เจ้าบ่มาถือเอากระดาษเช็ดหน้าเจ้าอะทักทายพี่น้องป้องปายป้องกกป้องปายให้หน่อยก็พูดก่อนคุยก่อนเร็วๆจะไปไหน
เอาอันนั้นน่ะที่แบบลง YouTube มันมันเป็นมันเป็นเพลงนี่ครับเขาร้องเพลง
โอเค เจอกันตอนเย็นค่ะ
แล้วไลฟ์สดนี้
น่ะ ฉันเห็น ฉันเห็นเบิดแล้วกล้องเห็นเบิด
เล่นนินทาไม่ได้เลยเนาะ
เอาสิมานินทาคนจั่งใดนิสัยบ่ดี
ซื้อๆกันมากัดเถียง
<coughs> ถือเอาเด้อกระดาษเช็ดหน้าหั่นของเจ้าบ่ของไผซะประมาณจักพันครับว่าซั่นมื้อคืนที่บ่สองพันอยู่บ่สองพันเอาเอาเว้าเว้ากับพี่น้องทักทายฮะกล้องหลังเห็นเจ้าคักๆผู้เดียวเลยแขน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 เลยบ่เอาไผ
มาอ่านคอมเมนต์มันเป็นได้ไงมันบอกว่าเป็น
เอากะเว้าเด้อทักทายพี่น้องทั้งห้าร้อยท่านว่าจั่งซี้
บอก
<laughs>
กล้องหนามาก
โอ๊ยเนาะเจ้าก็ได้เนาะเอา
เออพอเห็นคอมเมนต์มันบอกว่าเป็นตัว
มันก็บ่ทันขึ้น
อืมเออประมาณจากพันครับประมาณสองสองพันกว่าค่ะพี่น้อง
สองพันกว่า
สองพันกว่านะคะ สวัสดีครับคนสวยสวัสดีพี่บิ๊กค่ะ
สวัสดีค่ะคือเมื่อยแท้วะหิวข้าวท้องร้อง
หิวข้าวอีหลี
คันได้กินแต่มื้อคืนก็บ่มีเวลาแหม
หิวข้าวข่อยหิวข้าวข่อยหิวข้าว
ไปไปย่าง
หิวข้าวหิวข้าวยังไปใส่
อีแม่เจ้าไปทางใด ไปหากินข้าว
โอ้ยอยากนอน
ขึ้นคันใดนะ
วนเบิด
โอ้ธุระหยังสิไปขึ้นคันนำเขา เดี๋ยวให้พี่น้องเบิ่งบรรยากาศหน้าร้านก่อน
เราไปย่าง่ดูหาเช้าหาเก็บได้โทรศัพท์
นี นี่ คือแบบแซกี้มันว่า
จะกินมัน
มันได้เงินเหี่ยอยู่หน้าร้าน
เออใส่เงินเฮีย
อิหยังนี่ตื่นหรือยังลูกว่าซั้น
แต่สิกล้าเฮียหลายปานใดดอก ท่านท่านได้นอนอยู่ค่ะแม่
ปวดขาคักค่ะแม่ มันนั่นยืนเต้ยลาโดน
ท่านได้นอนอยู่
ทันได้นอน เวทีกำลังเก็บนะคะ
โอ้ว่าสิมาเก็บหาผู้บ่าวนำหมู่นี่คือสิบ่มีผู้ใดเฮียถิ่มไว้ดอกเนาะ
มีอยู่พ่อใหญ่หนึ่งเมานอนเอเลดอยู่พู้น
ใช่
<laughs> ไผแม่นเจ้าอยากได้พ่อใหญ่หนึ่งเมานอนอยู่พู้น
ก็จังว่าผู้บ่าวสิมาพ่อใหญ่พ่อใหญ่จั่งใดเดี๋ยวนี้ก็จังว่าผู้บ่าว
เอ้า กับผู้บ่าวเขาไปบ้านเบิดแล้ว คันเหลือก็สิเหลือรุ่นพ่อใหญ่นั่นตั่ว เมาอยู่หั้น
ระวังแก้ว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 
เม อุ๊ย เมไปหาเก็บร้านช่วยเขาไปว่าซั้น พี่แมมมอส
ได้ค่ะหนูสิไปหาเก็บเอาผู้บ่าวค่ะแต่ว่าตอนนี้บ่เห็นจักคน
เด้ผู้บ่าวตากล้องพู้นเดะ มือมิกพู้นเดะ เจ้าก็ไปหาเอาเปหยัง
โอ
เอ้า ว่าแต่ว่ารถข้อยอยู่ไสนี่
้
ข้อยย่างมาแบบว่า อ้าว รถหายน่ะ ไม่รู้
เดี๋ยวพี่เล็กก็ไปเลย
สรุปเขาสิเอา อั่น รถไปอยู่บ่แม่ใหญ่นั่น
นะก็สิเอาไปตัวจังเมียบ้าน
ลูกเม บ่ขึ้นไลฟ์จักเทื่อว่าซั้น
แม่หนูว่าหนูสิขึ้นไลฟ์เมื่อวานนี่หนูแฮ่งอั่นเนาะมันสิว่าจั่งใดล่ะ
ว่าจั่งใด
สิว่า
ขี้คร้าน
มันยากหลายอย่างมันยากมันยากบ่มันยากหลายอย่าง
ขี้คร้านขี้คร้าน เว้าง่ายง่ายว่าขี้คร้าน
บ่บ่บ่มันยากหลายอย่าง
เอ้า กระเป๋าคือหนักแท้แบกอิหยังมานี่
เทิงผู้ลางคนก็นั่งเว้าพื้นคนอยู่หั้นนะก็เลยบ่อยากไลฟ์นะ
ตอนใด เอ้อ ไผ <laughs> อุ๊ยได้เงินได้เงินเหี่ยมาเอา
บ่เซาเก็บเงินเหี่ยแล้วบ่แม้แต่เงินบาทเพราะว่ามื้อนั้นไปตลาดเนาะค่ะเก็บเงินบาทโทรศัพท์กลับบ้านมามื้ออื่นมื้ออื่นมาโทรศัพท์ตกเสียบ่คุ้ม
เออ เอ้า มันเกี่ยวหยังกันเพิ่นเฮ็ดเหี้ยไว้
คิดว่า
อ๋อ นี่นะคะกำลังเก็บ อ่า เวทีนะคะ
หนูบ่ซ้ำซ้ำซ้ำเราเก็บเอาอั่นเคราะห์เพิ่นเดะนี่เพราะว่าเพิ่นเฮ็ดเสียนี่มันเป็นเคราะห์
ฮะ บ่ อุ๊ย แก้วคือแตกหลายแท้วะ
เดี๋ยวไปถามคอนวอยก่อนเด้อผู้ใดลักเอาเงินหนูเงินหนูเทิงเวทีสิบกว่าบาท
ต้องมีผู้ใดแล้ว
สิบสามสิบสองบาท
ไปโลดบาดบ่ลูกแม่นค่ะ
อ้ายอ้ายเห็นเงินข่อยบ่ เห็นเงินข่อยบ่ว่างอยู่นี่สิบสองบาท
อ้ายบอกเมแล้วให้ไลฟ์ดู๋ดู๋ ยอดคนสิได้ติดตามขึ้นเร็วเร็ว
จ้าพี่แม่มอาหมู่บ้านนี่หนูว่ามันหนูไลฟ์จักเที่ยวะหมู่บ้านนี่ไลฟ์สองสามชั่วโมงใครอะพี่มอมแมมเหรอ
พี่แมมมอสว่า แมมมอส
พี่แมมมอสพี่แมมมอสไม่เห็นโผล่ในไลฟ์เลยมือว่านเออมือก้อนนี่เบิดมือ
อะไรจานดำ เห็นเจ้าเต็มกล้องเลย
มื่นตาแล้วติ มือนตาเนี้ยมาติโอ้คือไงแท้
ง่ายเว้ย เอาคือเมื่อยแท้ปวดหลัง เอาคอมเมนต์อิหยังเอาเอาจัดรายการดูถือดู อ่าน
โอ้มาเงิดแท้บัดนี้ เดินทางปลอดภัยเด้อลูกจ้าขอบคุณค่ะแม่ เหมือนกล้องไม่โฟกัสเลย
บ่ออกงาน
โฟกัสหน่อยสิ
ข้อยสิไปหากิน
โฟกัสหน่อยอย่างงี้ โฟกัสหน่อย
เจ็บปาก
จอบอยู่เด้สายจอบเด้นี่ว่าซั่น
ผู้ใดสายจอบ
จอบ พี่แม่มอด
เจ้า
จอบ
อย่าบอกโอ้อันนี้มันไลฟ์สดเนาะโอ้เนาะกล้อง
อะไร
เอาเพราะว่ามันไทยว่าสิบอกว่าปุ้มมันนั่น
หึ
หิวข้าวหิวน้ำพร้อม
หิวข้าวหิวข้าว
หาซื้อน้ำเปล่าเย็นๆกินปะ
ข่อยหิวข้าวข่อยหิวข้าว
หาซื้อน้ำ
หิวข้าวหิวข้าวซุ่มซุ่ม
ฝุ่นกันหลายๆมาที่นี่ขี้ดังดำแล้วกัน
ซุ่มซุ่ม ซุ่ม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 เอ๊ะเอ๊ะใครเอ่ย
เอาเป็นจักไปซูมปานนั้นป้าจะไปซูมหลาย
เอาซูมเนาะซูมซูมซูมนักดนตรีไปยืนทำอะไรอยู่บนหานน่ะเอานี่ปวดหัวแล้วล่าสุดโอ้ยโควิดกินบ่เนาะเฮืองใด
เบิ่ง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 คานไฟเบิ่งคานไฟเห็นแต่คำว่าพร
เต็มเต็ม
พี่ละดีอยู่ทางใดบัดพี่ละดีอุ๊ยเก็บข้าวเดียวแล้วแล้วแหมฉากใกล้แล้วแล้ว
นี่ ซูมซูมซูม
ปวดหัวปวดหัวหลาย
ปวดหัวแห้งเครียดเครียดหนัก
น้องเมย์กับน้องบิวตี้เล่นตัวร้ายคือสิเข้ากัน
ดีคักแม่ว่าเออจัดมาค่ะแม่เอาคันอยากเล่นก็บ่ได้อ้ยากเล่นเป็นนางเอกเด้แม่อยากเล่นเป็นตัวร้ายพู้นแหล้วเนาะ
ดีคักแม่วะ หิวนำ หิวน้ำอ่ะ
มันจั่งเฮ็ดหยังก็ได้นะถ้าเป็นนางเอกมันต้องเคี่ยมซึ่งก็เป็นคนบ่เคี่ยมอยู่แล้ว
ป้าเมื่อคืนนี่ร้องเพลงแบบว่าดังเลย
ซูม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 หนูหนูพี่ซูมอีกแล้วหนู
ซูมอะไร
ซูมซูมซูม
เป็นสายซูมเหรอฉันซูมหาแต่ผู้ชายนี่มากก็จะเหยียบคอเอาได้นี่
เนี่ยฮะ ทีม ทีมทีมตากล้องนะคะ อ้าว
โอ้ยหิวน้ำน่ะ
นำนี่เลยร้านค้าหนูไปซื้อร้านค้าไป
ไปไปย่างไปซื้อน้ำจะขวดก็ดูหิวน้ำว่าไว้แล้ว
พี่แต้วพี่แต้วพี่แต้วไปซูมพี่แต้วกัน
แล้วเมียแล้วเมียเรายืนเฮ็ดซอกงอก
สวัสดีพี่แต้วค่ะไลฟ์สด
นี่น้องอย่ามาเบิ่งยามนี่เถอะมันหยือ
<laughs> ได้อีหยัง
มันหยือมันหยือหันเบิ่งเจ้าของไปเดี๋ยวนี้
หันมึงแล้ว
ถอดขนตาออก
นี่บ่
มันหยือบ่คักเบิ่งนี่
ตัวร้ายก็ดังเด้อเด้อตัวร้ายดังกว่านางเอกก็มีเด้ว่าซั้น
ฮ่าฮ่าฮ่าพี่แมมมอส เปียบอกคักเลยอยากอาบน้ำ
พี่น้องคะอยากเบิ่งอยากเบิ่งหมอลำงามอย่ามาเบิ่งยามมื้อเช้าเด้ออย่ามาเบิ่งยามมื้อวันเด้อ
ไปเอากุญแจรถ
ตาม
เต้นเอาขึ้นเลยเต้
ปาดปาดสีแก้มแต้ว <laughs>
ปัด ปัดไว้ก่อนเดี๋ยวอ่อนเอง <laughs> มันไม่อ่อนอะมันสีนี้มันติดมากเลยมันติดหน้า
ทำไมไม่อ่อนเลยอ่ะเช้าแล้วเนี่ย <laughs>
เดี๋ยวสิไปถอดหน้ากากออก
เช้าแล้ว อันนี้รูดออกหมดแล้วไปใส่ละบิวตี้
พระเอกเติ้นก็มาเอาสีปัดแก้มนำมันติด มันติดทนมากเลยของของ เอ็ม ที ไอ สวัสดีเพื่อนเพื่อนว่าไงหิว
เรื่องในแต่แนวบอกตา
หิวขึ้นอีกแล้ว
โอ้จะพากันมาดูอะไรเนี่ยเปีย
เปียบ่ค่ะอืม
เปียมากไปใส่ละบิวตี้เออ แดง แดง
พอดีเลย
แดงแข่งกับตะเวนตีพะนะ
หันมาสิล้างออกให้เบิ่งบัดนี้บ่ได้อายๆเด้
What is that แม่นแม่นพี่แม่มอดลูกข่อยตีบ่แตกแน่นอนว่าซั่น
พี่แม่มอดมาเบิ่งอันนี้แล้วพี่แม่มอดพี่แม่มอดเบิ่ง <laughs> มีผู้ใดกล้าเฮ็ดคือแต่บ่เอา มีผู้ใดกล้าเปิดเผยตัวจริงคือแต่บ่เอา
มี มีเมก็เฮ็ด แต่ว่าเมบ่ทันได้เฮ็ดตอนนี้
<laughs> มันหยือแม่อยากล้างออกอยากอาบน้ำเลยตอนนี้
เพราะว่าเมเมอยากใช้อันนั้น
บ่ฮัดอั่นอายอันนี้บ่ออก
คนหลายบ่ครับเมื่อคืน
กะถือว่าพอสมควรอยู่ค่ะ
สองพันกว่าพู้นเดะเบิ่งทรง
หัวเสยบัดนี้มึงเป็นคนเปิดเผย คือลิงหน่อยอ่ะอย่ามากันไปหาลักบุงวงเพิ่นนี่อันนี้เมาพ่วงนี่ <laughs> นี่
นั่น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 อู
พ่วงนี่บักหลายหน่ว้ย
คนงามนะ อุ้ย
อ๋อ
ตั้งหลายหน่วย
ไลฟ์บ่ค่ะ
ม่วง
ไลฟ์หรือคลิป พี่ปาล์ม
ไลท์
อ่ะคือว่าเปิด
พี่มี่
โอ้ก็โคตรล็อกที่ล่ะ
เรียบร้อยค่ะพี่น้อง
แล้วล่ะบ่นี่
คือว่าเอาติ๊บเอาหยังเอาไปเห็น
อะ
เอาไตตาไหม
บ่ได้ขับให้ดิที่ไปใส่
เอาเขาเจ้าตั้งใจเบิ่งบ่ขึ้นคือบ่
กูครับเด้อ
ตอบบ่หยัง
เลยบ่ตอบ
กำลังตั้งใจเบิ่งอยู่
เลยบ่ติงบ่คิง
เออ
ฉันเสียใจให้
เสียใจ
ก็มีแต่ใครลูกคนเดียวครับ
สวัสดีน้องแต้วแม่พญาสู้ๆจ้า
วันนี้สุดยอดครับผม
สวัสดีค่ะ
จะมันไปซีดใส่ไก่
<laughs> เอาเพิ่นว่าอยาก
<laughs> ส่องกระจกเด้เดี๋ยวนี้
เออ
ความหมายนั่นส่องกระจกเดี๋ยวนี้
นี่นี่นี่เรียบร้อยค่ะพี่น้องมื้อนี้ โอ้ยเนาะ
ใต้ตาใต้ตา
เบิ่งบัดนี้ดำปื้อๆอยู่มันมันดำ
ใต้ตาใต้
อันนี้มันติด ต้องไปล้างอันออก อีกเทื่อนึง
อยากอาบน้ำ
ต้องไปโพหัวแบบ อาบน้ำ
คือครับที่ประตูครับ เอากาแฟเอาคืนสิได้ไป
เอออาบน้ำก่อนไปบ่
อะไรเสียวคืนเนี่ย
อื้อห้องน้ำเต็มกะด้อ
สวยแล้วบัดนี้ <laughs> บ่สวยเลยค่ะแปดสิแปดโมงแล้ว
แต่ว่ามืออื่นน่ะมาเดี๋ยวที่ประตูจอดที่ให้คุณดีพอดีเสียเอานี่โน่ขึ้นรถเข้ามานำ เพราะว่า
เอาบ่ได้เอาสี่ประตูไปบ่
พ่อกับพ่อกับแม่เขาเจ้าสิเลยไปพุ่นเลย เขาสิเลยไปเบิดเลยถามไอ้อิหยังเกาะไอ้ไอ้เปื่อยถามแล้ว
ดิ ดีมเพิ่นบ่เอาสี่ประตูไปติบัดนั้นคือว่าสิเอาสี่ประตูขนครัว
ก็ถามมันอยู่ว่า ไม่ไม่มีรถขนครัว
อ๊ะ เอ้า
ใส่รถคนกลัว นี่ละ
สองแถวนี่
เอ้อ
สองแถวพาไป
อ้ายอ้ายสี่ประตูอยู่ไสอ้ายข้อยสิไปเอาของ
นี่มันจอดอยู่
กุญแจนำผู้ใด
เอาฟ้าวไป
กุญแจกุญแจอยู่นำผู้ใด
เอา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 
ในรถในรถ
นั่นนั่นนั่นเจ้าไปมือ
ญ้อนเจ้านั่นล่ะ
อีฟมาตีอีฟมาครับมื้อนี้อีฟมาแต่ว่ามือมือที่นั่งล่างานไหนนั่งจะก็สิมา
ตาใส่ไก่เห็นบ่อาถรรพ์
เรียบร้อยค่ะ
พอตอนนี้คืองานประจำครับ
ใช่ยวนบ่ไก่
ใส่บ่ไก่
ทำงานประจำ
มันเรียก
นอกบ่พอใส่ครับ
คนก็เลยสิหนีเบิด
มันไม่พอใช้ใช้สิค่างวดรถใช้สิค่าอยู่ค่ากินโน่นนี่นั่นใช้สิค่าลูก
โอ๊ย
หน้าพี่คือเหลือง
ใช้
เอาไปใส่ที่ได้ขับรถสิครับ
ก็เลยต้องเฮ็ดงานประจำไปพร้อมแล้วก็
สิวเลยสิขึ้น
เวลาที่แบบอยู่ใกล้ๆทางไทยมาล่ำประมาณนี้
เจ็บปากแรง
ว่าแบบชัดเจนว่าแบบชัดเจน
อื้อจักกล้องอิหยัง
กล้องเขาสดมันก็เป็นจั่งซั้นล่ะ
ถ้าผู้ใดถามว่า
อย่าไปเลือกฟิลเตอร์
ใบเตยคือบ่มาใบเตยบ่มาสิตามที่เห็นข่าวๆคือน้องเนี่ยมาล่าพยาบาลแล้วคือน้องว่าน้อง
โอ๊ย เอาไม่เอา เอาปกต
ต้องฟัง ต้องฟังเอ๊ะเอ๊ะ
ิ ไม่เอา เอาออก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอพับก่อนแป๊บหนึ่ง
ชัดแจ๋ว
โย
เออ
โย
ไป
โย
ไป
โย
ไหลออกเงิน
ไป
โย
ทางบัดนี้
คือจั่งวิญญาณ
เช เช นี่ได้อันนี้ได้อยู่เนี่ย
เอา เอาปิดคลิป
โอ้อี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 
ปิดคลิป อุ๊ย อุ๊ยอย่าฟ้าว ปิดก่อน คนดูอิหยังสองพันก็ถือว่าหลายสำหรับหมอลำใหม่ดีใจนำลูก ขอบคุณค่ะ
จ้าแม่
อ่า สำหรับคลิปนี้ อ่า เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะคะ
โทรศัพท์ข้อยอยู่ไส
เพราะว่าจะไปอาบน้ำล้างหน้าแล้ว ง่วงมากแล้วนะคะ เดี๋ยวไปฮอดงาน หน้างานของอากาศอำนวย
เอ้าฉันบ่ทันได้ถอดขนตา
เดี๋ยวจะไลฟ์สดสู่พี่น้องเบิ่งนะคะบรรยากาศ
ค่ะ ค่ะ ผู้ใดไปฮอดก่อนผู้นั้นไลฟ์ก่อนค่ะ
อีกรอบหนึ่งนะคะ
เพราะว่าหนูไปรถบัส
แม่นแล้ว <laughs>
อันนี้คือสิมื้อแลงพู้นล่ะค่ะเบิ่งทรง
บ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ